การรู้ดีชั่วอาจารย์สอนสั่งข้าได้รู้ซึ้งถึงคำสอนขอให้ข้าพายเถอะ
เออตามใจ ไม่เพียงแค่รู้ซึ้งด้วยตนเองยังต้องสืบเจตนารมณ์ต่อด้วยต่อไปนี้ศาสนาพุทธต้องอาศัยตัวเจ้าแล้ว ถึงแม้ว่าเจ้าจะรู้จักตัวเองดีก็จะได้รีบร้อนฝึกฝนเจ้าต้องรู้พระธรรมอันสูงสุดไม่ใช่ว่าจะเข้าใจได้โดยง่าย
ครับ
ก่อนจากกันข้ามีคำพูดฝากเจ้าไปด้วย
ขอบคุณครับ
มุ่งมั่นเพื่อเรียนธรรม รู้ธรรมเหมือนเกิดใหม่ ไม่มุ่งไม่รู้ธรรมไม่รู้เหมือนคนตาย
ข้าจะจดจำตลอดไป
อืม จงไปเถอะ
ศิษย์ขอลาแล้ว
ไปครั้งนี้ไม่รู้จะลำบากมากมายอีกแค่ไหน ขอจงอย่าท้อแท้ต่ออุปสรรคขอให้บรรลุโสดาบัน
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ยาย
เรื่องที่อาจารย์มอบผ้าพระไตรปิฎกพี่ใหญ่รู้หรือยังอะ
อ๋อข้ารู้แล้ว
ถามอาจารย์แล้วเหรอทำไมต้องมอบให้คนโง่คนนั้นด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจเลย
ข้าไม่ได้ถามหรอกแต่ที่อาจารย์ทำไปย่อมจะมีเหตุผลอย่างแน่นอนเชื่อเถอะ
ข้าไม่อยากฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นสงสัยคนโง่คนนั้นน่ะจะใช้เมฆมนต์สะกดจิตอาจารย์เลยแย่งผ้าพระไตรปิฎกไปข้าต้องชิงกลับมาให้ได้เลย
แต่แล้วไปชิงกลับมาให้ได้นะ
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนน้องทุกคนนอกจากผ้าผืนนั้นแล้วยังมีพระธรรมอีกด้วยนะ อาจารย์น่ะพูดถูกคนทั่วไปมักจะชอบชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกัน
พี่ใหญ่ พี่ควรเป็นผู้ได้รับมากกว่าพี่จะนิ่งดูได้ได้ยังไง
ข้า ข้าเชื่ออาจารย์มากกว่า
พี่เชื่อแต่เราไม่เชื่อเราต้องแยกกลับคืนมาให้ได้เลยน้องๆพวกเราไปแยกมาเร็วไป
ไปไปแยกเลยแยกเลยแยกเลย
เดี๋ยวก่อนอ๋อน้องท่านใจเย็นๆก่อนสิ หุยหมิงหากเขารักษาผ้าผืนนั้นไม่ได้แสดงว่าวาสนาเขาสู้ข้าไม่ได้
ผู้จะตามไปทางนี้นะที่เหลือตามเข้ามา หุยลง หุยลงหยุดก่อนอย่ามาไปหุยลง น้อยได้โง่เง่ามอบผ้าพระไตรปิฎกคืนมาเดี๋ยวนี้นะผ้าพระไตรอาจารย์มอบไปข้าเองนะ ไม่ต้องมาโกหกพูดไปไม่มีประโยชน์อะวันนี้ต้องเอาผ้าไตรคืนมาให้ได้เลย อาจารย์ไม่ได้มอบผ้าไตรให้ข้าอย่างเดียวยังสอนเคล็ดลับให้ด้วยถ้าเจ้าคิดว่าสามารถรับคำสอนของอาจารย์ได้แล้วก็ผ้าไตรนี้ เอาไปได้เลย ข้ายินดี ที่จะมอบให้กับท่านอ่ะ หืม เขาไม่เชื่อเจ้าหรอกเจ้าได้รู้อะไรมา เจ้าไม่เชื่อข้า หมายถึงไม่นับถืออาจารย์ ไม่เคารพอาจารย์บาปหนัก
ผู้บรรลุธรรมจิตต้องใสสะอาดมุ่งมั่นมานะเพื่อบรรลุโสดาบัน หุยหมิงขึ้นอยู่กับวาสนาอย่าดื้อดึงเลย
แปลก ได้เจ้าบอกว่าได้เคล็ดลับของอาจารย์แล้วบอกให้ข้าฟังสิหากข้ายอมรับด้วยแล้วก็จะไม่เอาผ้าไตรคืนไปจิตใจต้องสงบปราศจากกิเลสทั้งปวงไม่มีความดีไม่มีความเลวต้องบังคับจิตใจตนเองให้ได้ก่อนแล้วจะบรรลุธรรมะขั้นสูงสุดเอง แค่นี้เหรอ คำสั่งสอนของอาจารย์ทวดหมายความว่าอย่างไงเจ้ารู้หรือเปล่า ไม่ว่าคำสอนใดๆล้วนมุ่งหมายให้รู้จักตนเอง รอให้ท่านรู้จักตนเองซะก่อน แล้วอาจารย์ทวดจะอยู่กับท่านเองพระคือตัวเราตัวเราคือพระ ไม่มีความแตกต่างกันเลย ขอบคุณที่ชี้แนะ ข้ารู้ซึ้งแล้ว
เฮ้ยคิดจะไปไหนกันน่ะ
ผู้เจ้านี่คิดจะทำอะไรเนี่ยจะแย่งผ้าไตรอีกใช่ไหม
โอ้ยหมิงน่ะเขาเชื่อเจ้าแต่ข้าไม่มีวันเชื่อหรอก
คำพูดของเจ้าไม่มีความเมตตาบ้างเลยช่วยชิงผ้าไตรเพื่ออะไรกันเนี่ย
จะบอกให้เจ้ารู้ใครได้ผ้าไตรทรัพย์สินของวัดจะเป็นของผู้นั้นเราไม่พอใจที่ท่านเอาผ้าไตรมาลุงมาเราไม่พอใจ
ถ้าพวกเจ้ามุ่งมั่นในพระธรรมจริงข้าจะมอบให้ไปทันทีเลยแต่ว่าพวกเจ้ามีแต่ความโลภข้าต้องรักษามันไว้จนสุดชีวิตแน่นอนที่สุดเลย
เอาผ้าไตรมาไม่งั้นตายแน่ ไม่กลัวเหรอ อ้าวยังจะเดินอีกแหมไม่ได้กลัวเลย เฮ้ย เห็นหรือเปล่าอะไรเนี่ยฮะ ดาบเนี่ยฮะ เอา เอ้ย นี่ ฮะ
พ่อดูเหมือนว่ายังไม่ตายนะพ่อ
อะไรรออะไรกันอีกเราไปช่วยเขาสิลูกแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะจ้ะ
เฮ้ยเร็วไว้เร็วไว้เร็วไว้ เฮ้ยดีมากเว้ยเหลืองกัดไว้อย่าปล่อยนะกัดเอาไว้อย่าปล่อยเออเอาละมัดให้เรียบร้อยเลย
มัดแล้วมัด
เร็วเร็วเร็ว ไปเลยเร็วเข้าเฮ้ยเย็นนี้อร่อยกันแน่ๆแล้วพวกเรา
ใช่แล้วพี่สงเย็นนี้ต้องกองกันหน่อยนะพี่นะ
โอ้แน่นอนละไปไปไปเร็ว
ใช่ เฮ้เฮ้ พ่อเฒ่ากลับมาแล้วเฮ้
เอ้ยเอาพวกเรามาหลายๆคนหน่อยเซ่
โอ้ได้ได้พอเท่าได้ได้
อ่ะช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยแล้ว
เอาไว้ระวังหน่อยระวังหน่อย
ระวังหน่อยระวังหน่อย
ระวังระวัง
อะไรนี่เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ของแถมไปจากไหนแล้วพ่อเฒ่า
เร็ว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 
อ่ะเร็วพาเข้าเข้าไป
ข้าน่ะไม่เห็นด้วยใจเขาอยู่ที่นี่คนเพิ่มอีกคนหนึ่งเท่ากับเพิ่มท้องอีกท้องหนึ่งอาหารที่เก็บไว้จะไม่พอกินนะไม่งั้นเราเก็บข้าวของกลับบ้านซะเลยดีกว่าอยู่ทำไมไม่ล่าสัตว์ต่อไปแล้ว
อย่ามัวแต่สลักรูปอยู่เลยนะในทายดูสิคนบางใหม่จะอยู่ที่นี่ต่อไปได้หรือเปล่าล่ะฮะ
ข้าเห็นด้วยกับสงเฟยนะไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อไป
อ่ะใช่แล้วใช่แล้วปล่อยเขาไปเถอะ
จริงๆด้วยปล่อยกันไปเลย
นี่สงเฟย คนก็บาดเจ็บอยู่นะพวกเจ้าจะไล่เขาลงคอใช่เหรอฮะอยากให้เขาไปตายแล้วไงถึงพูดจาอย่างเงี้ย
ถ้าจะตายก็เรื่องของมันนะเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยอ่ะ ข้าได้ห่วงความปลอดภัยของพวกเรามากกว่านะ
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นผู้โจรสลัดส่งมันมาสืบเพื่อปล้นเราก็ได้
อ่ะใช่แล้วล่ะพี่สองพูดถูกนะแปลไม่ได้มากเลยทีเดียว
นี่ฟังนะ อย่าเหิมเกริมให้มันมากนะ
อ้าว
ตามกฎที่กำหนดไว้อะคนที่พาเข้ามาคือข้าเป็นผู้ล่าเขาเข้ามาเขายังเป็นของข้าพวกแกน่ะห้ามแตะต้องเขาอย่างเด็ดขาดเข้าใจไหม
ตอนนี้พูดถึงกฎเหรอ เจ้าน่าจะรู้ข้อบังคับที่นี่มีอยู่ว่าหากสิ่งใดจะเป็นอันตรายต่อส่วนรวมต้องตัดสินในการต่อสู้นะสิ แม่นางช่วยข้าขอท้าเจ้าเดี๋ยวนี้ในฐานะลูกผู้ชาย
ช่วยช่วยอย่าไปรับปากเขานะ เจ้าเป็นลูกผู้ชายมาท้าผู้หญิงสู้ได้ยังไงกันนี่เรียกว่าคนเก่งงั้นเหรอ
แม่นางไม่สู้ก็ได้หากมีคนยอมออกหน้าแทนแม่นางใครอ่ะ
ได้ข้าเองข้าจะออกแทนลูกข้าเอง
พ่ออย่า ข้ารับมือมันเอง
ใครก็ได้เชิญเลย
ใช่แล้วใครจะสู้ก็ออกมาเลยไม่กล้าสู้หรือไงงั้นมอบตัวมาเลย
อ๋อคือ
พ่อ
ว่าไง
หมู่บ้านของเรานะชายหญิงมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน พ่อวางใจเถอะ
เอางั้นเดี๋ยวลูก
เอาเลยพี่สอง
โซ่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 
สู้
เนี่ยล่ะ
ลีลาพี่สองเปล่าไม่รู้จักอีก
ไม่สู้เดี๋ยว
มาเลย
หมูป่าทั้งตัวพี่สงยังจัดการซะเลย
อะไร
เดี๋ยวถือไว้ คนนั้นไม่ใช่สัตว์ป่า ผู้เจ้าน่าจะรอให้หัวหน้าศิลป์กลับมาซะก่อนสิ